sticker line WopLastNighTV ขายแล้ววันนี้ถูกสุดๆ 50 เหรียญหรือ 35 บาทเท่านั้น รีบเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้ ใครมีแล้วอย่าลืมไปอวดเพื่อนด้วยล่ะ
สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Stardew Valley ครับผมกับผมเซเบอร์แล้วก็ลุงว้อบลาสไนท์ทีว
เยี้
ย่านะฮะวันนี้ครับผมโจดี้นะฮะบอกว่าให้เอา cauliflower สดๆไปให้โจดี้สักอันจะได้ไหม เรามีปะวะ cauliflower สดๆเนี่ย
สดสด
มันไม่สดอะดิเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มันไม่สดนะฮะ
ไม่มี
มันไม่สดไม่เปื่อยแล้วก็ไม่ไฟไหม้ด้วยครับผมไม่น้ำร้อนลวกไม่พุพองไม่เป็นหนองไม่ผิวหนังอักเสบไม่เป็นหนอง
ไม่มีสักกล่อง
ใช้เย็นเปล็ก
ไม่เย็นละ
อ่ะนะฮะเช้านี้เดี๋ยวไปซื้อผักมาก่อนนะครับ
ซื้อผัก
ลุงว่าอยากจะปลูกอะไร
อยากจะปลูก มันปลูกอะไรได้ข้างบ้างเหอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวทำ quest ก่อนนะ quest ของ Community Center อะนะฮะ มันบอกว่าให้เราเนี่ยปลูกมันฝรั่งไปแล้วนะไหม
เออ
leaf flower ใส่แล้วเหลือ
เอาไปแล้ว
green bean กับ parsnip นะครับ เดี๋ยวไปซื้อ green bean มานะ อย่างละอันนะที่เหลือนี่มีอะไรโตไวๆบ้างวะ
มีอะไรโตไวๆบ้าง ก็ไอ้ กระหล่ำเนี่ยแหละ
เปิด9 โมง กระหล่ำที่เราปลูกนะ
เออ
โหนั่นเร็วแล้วเหรอ
เร็วแล้ว
โอ้ นี่ครับ มีคนเคยไป stalker เอมิเกลนะครับผมแล้วก็ อะไรนะเขียนเวลามาครับผมผมว่ารดน้ำให้แล้วยัง
รดน้ำ
เดี๋ยวแล้วก็เขียนเวลาว่าเวลานี้อยู่นี้เวลานั้นอยู่นี้นะ <laughs> ขนาดนั้นเลยทีเดียวแล้วท่านผู้ชม โอเคดอกไม้อะไรพวกนี้เดี๋ยวเอาไปให้ของขวัญคนในเมืองกันก่อนแล้วกันนะ
นี่มันลดอย่างวะเนี่ย ทำไมดูดินมันไม่ค่อยชุ่มฉ่ำเท่าไหร่ ดูมัน
ไม่รู้นะ
อ๋อลดแล้วลดแล้ว มันดูสีแม่งไม่ค่อยออก
โอเค อันนะเดี๋ยวผมจะเอาพวกนี้ไปจัดการก่อนนะฮะ เฮ้ย
อะไรอะ
copper ore นี่ต้องไปเผาก่อนนี่หว่าใช่ใช่เดี๋ยวค่อยกลับมาเผาอีกทีครับ เดี๋ยวซื้อผักมาปลูก
เคลียร์พื้นที่ดีกว่า
สวัสดีครับ
กรรม
เอา parsnip นะครับผม1 อันครับผมแล้ว green bean นะฮะ อย่างละ1 อันพอนะครับผมแล้วที่เหลือจะอัปเกรดกระเป๋านะครับผม
เออ อัพเลยเนี่ย ใส่ของไม่ได้แล้ว
เออ แม่
แล้วอัพ
อัพอีกทีเท่าไหร่วะ10,000ไม่เอาแล้วกันครับลุง
อะ เดี๋ยว
หรือว่ามาอัพเลยแล้วกันนะฮะ
เออมันต้องเดินไปอัพเองด้วยดูดิเพื่อนอัพให้แม่งก็ไม่ขึ้นตามด้วยนะโอ้โห
ดอกทิวลิปไหมดอกไม้เรายังไม่ได้ปลูกเลยนะ ว่าต้นแอปเปิลดี
เพิ่มช่องมาเท่าไหร่อ่ะกี่ช่องอ่ะ
เพิ่มมาแถวนึงอ่ะ
แถวหนึ่งเหรออ๋อ แล้วถ้าอีกแถวหนึ่งนี่คือ เต็มเลยไหม
11,000เต็มเลย เดี๋ยวเราเอานี้ไปปลูกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคเหลือ13,000ค่อยว่ากันนะ
เออ
13,000ค่อยว่ากันทีหลังนะ ปลูกถั่วก่อนนะตรงนี้ แล้วก็อันนี้ ตรงนี้เลยนะครับผมวันนี้วันที่19นะผมหมดฤดูกาลก็วันที่30นะฮะยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับผม
แวบแวบแวบ
นี่แร่นี้ด้วยครับผม
แวบ
แร่ที่ผมเอามาหามาเองก็ต้องใช้เอง
ใช่เหรอ
นะสปริงก็ดูไม้ที มีแร่อะไรที่ลงขุดเองบ้างวะ
มี copper อ่ะ
เผา เตาเผานี่มันต้องใช้อะไรมั่งวะ โอ้ย copper ถึง20อันด้วยกันฮะ โคตรเยอะ ระหว่างนี้ขอเคลียร์พื้นที่กันก่อนแล้วกันเนาะ
เคลียร์พื้นที่ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่ได้ทำ
อือหือ
โป๊ะ โป๊ะโป๊ะ คิดว่าเป็นหัววิสาดเฟิร์สนะแล้วก็ฟันฉับอย่างนี้
วิสาเอ้ยให้ของขวัญแล้วนี่ว่า ฮะอาทิตย์นี้ยังฮะ ยังไม่ต้องให้อีกนะฮะ ให้ไปแล้วให้
โอ้ย ปับ
มันใช้ทีละ5ในการเผาฮะ
ปับ
เดี๋ยวเราเผาแล้วก็ขออัปเกรดของแล้วกันฮะ อันนี้ ฟอสเซนแล้วก็ระเบิดนี่เรายังไม่เอานะครับผม
ระเบิดเอาไว้ลงเหมือง
ใช่ใช่
เอ้ยแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราวางระเบิดแล้วเพื่อนเราจะโดนว่าวะเนี่ย
น่าจะโดนนะขนาดตัวเรายังโดนเลย
<laughs> ตายคู่
ขนาดตัวเรายังโดนนะฮะ
<laughs> อุ๊ย
เพื่อนจะเหลือเหรอฮะ
เออค่อยใส่ของได้เยอะขึ้นหน่อยไม่งั้นแม่งช่องเดียวแม่งแถวเดียวแม่งเต็มแป๊บแป๊บเต็มแล้ว
แป๊บเต็มแป๊บเต็มเนาะ
มันจะใส่
เดี๋ยวรดน้ำให้วิสาเฟิร์สดีกว่าครับโอ้โหให้หรือยังเนี่ย
ยัง
ยังฮะ วิสาเฟิร์สแมวไม่ได้เคยให้อะไรเราเลยนะเนี่ย
เออไม่เคยให้อะไรเลย งก
เคยเห็นแมวเอาไข่ไหม
อะไรคือแมวออกไข่มีด้วยเหรอ
ไม่มี ก็เลยถามว่าเคยเห็นแมวออกไข่ไหมฮะ
ปรับเหลือแต่ก้อนใหญ่ๆอ่ะที่มันทุบไม่ออกแล้วอ่ะ
อุ้ย ลุงมีเห็ดให้เก็บด้วยว่า
ฮะไหน
โอ้เนี่ยในบ้านเนี่ย
ในบ้าน
แถวเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ยมีเห็ดเก็บให้เก็บ2 ดอกอ่ะเมื่อกี้เก็บไปแล้วอ่ะ เนี่ยดอกไม้ก็มีให้เก็บด้วยเนี่ย
ไหนเห็ด
เพิ่งรู้เลยเนี่ย
ทุบแม่ง
แสงมันก็เปลี่ยนไปเยอะด้วยนะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะฮะ
มันเป็น map forest ไม่ลงแล้วแหละ
ไม่ต้องลงมอดแล้ว
ได้ฟาร์มใหญ่กว่านี้อีกนะ ลงทับแม่ง
ไม่เกี่ยวโห นี่อันนี้นี่ทำฟาร์มถึงวันตายเลยนะเนี่ย
<laughs> ฮะ
นะครับแค่นี้นะ
แค่นี้อ่ะ อุ๊ย energy เหลืองแล้วเหรอเนี่ย มันมี mod อันนึงอ่ะแม่งเป็นอะไรวะกด M แล้วเห็น NPC ทั้งหมดว่าอยู่ที่ไหนอ่ะคือไม่ต้องสืบแล้วว่าแม่งอยู่ไหนเห็นหมดเลย
โน ถ้าขนาดนั้นไม่ต้องเล่นแล้วล่ะ
เอ้ามันไม่ได้ มันก็แค่เห็นเฉยๆเหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เสน่ห์ของเกมมันหายไปอะลง
ไม่หาย
รู้จักคำว่าเสน่ห์ไหม
มันไม่ได้กดปุ๊บทำฟาร์มทั้งแมปซะหน่อย
โอเคนะผมก็เผาแร่กันต่อไปนะ วันนี้กิจวัตรผมเผาแร่ฮะหลังจากที่ผมไปขุดในมา
ทำอะไรดี
ในแร่ไอออนฮะผมไอออนนี่ มันจะทำเป็นบริจาคปะวะ
ยัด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 
จะทำเป็นบริจาคหรือเปล่าวะ
อะไรบริจาค
เนี่ย 5 โมงเย็นแล้วเนี่ย
อ๋อ
เอาไปโดเนทอ่ะ นี่ก็เผานานเกิน แล้วทำหลายอันไม่ได้ด้วยเพราะว่าไม่มีของ
เออ
ลุงง้องก็ AFK Gaming
AFK อะไรเปิดดู bundle อยู่ มันทำไม่ได้อ่ะมันไม่มีของ โอ้โห
ตอนนี้วันศุกร์ไปดูรถหมูหรือยัง
จะซื้ออะไรอ่ะ30,000
มีตัง
เอ้ย 13,000 30,000 เลย
อยู่ก็น่าจะ ซื้อแรซีดแม่
เดี๋ยวบอกแล้วกันว่ามีอะไรมั่ง
เอ้ย มีอะไรที่มันอยู่ใน bundle น่ะซื้อมาใส่ให้หมดเลย
โอ้โหมันไม่ได้ดูได้นะมันต้องกดพับไปพับมามันจะทัน หรือเปล่าวะ
ทันดิทันดิ มีอะไรที่ อยู่ใน community center เนี่ย นะในรถหมูที่มันซื้อได้เนี่ยใส่ซื้อไปเลย
Scorpion ครับ
นี่ก็เผานานเกิน
มี rare seed อ่ะ เอาไหม
ไม่ซื้ออ่ะไม่ซื้อไม่ซื้อยังไม่ซื้อ
มีทิวลิปรู้สึกจะมีนะ ใน bundle อันหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ใช้อ่ะ เอาป่ะ
จะทำให้ดินชุ่มน้ำอยู่ทั้งคืน
เฮ้ยฮัลโหลเอาเปล่าทิวลิปเนี่ย
ฮัลโหล ทิวลิปทิวลิปไม่ซื้อทิวลิปมีอยู่
ทิวลิปสีชมพูนะ
อ่ามันใส่ bundle ได้ป่ะ
ใช่มันจะใส่ bundle อันนึงอ่ะแต่จำไม่ได้ว่าอันไหน
อ๋อ
ชิบหายแล้ว 7 โมงกว่าแล้ว
ไม่ต้องละมั้ง
ตู้ปลาเดี๋ยวดูก่อนมันขายปลาแมงป่องอยู่อ่ะมันมีป่าวะ
วางไว้นอกบ้านจะได้น้ำผึ้งโอ้นี่ฮะ เดี๋ยวผมกำลังหาเครื่องทำอันนั้นอยู่อ่ะ หาอะไรนะเครื่องที่สามารถทำนั้นได้อ่ะ เมล็ดพืชเออ เครื่องทำเมล็ดพืชได้อ่ะมีไหนวะ
เครื่องทำเมล็ดพืช
ใช่ ผมไม่ donate ไม่ทันแล้วละครับถ้าจะขนาดนี้นะฮะเปลี่ยนมาใช้ดีว่า
มัน
SSD เถอะ ว้าบ
สองทุ่มครึ่งแล้วจะไปไวจังวะ
ไปไวจริงๆนะเนี่ยเออ ยังไม่ทำหาเหวอะไรเลยนะฮะ แค่เผาแรกนั่นเองครับไม่โหมืดแล้วนะฮะ
อ้าว ปิดร้านเฉย
เอ้า ปิดร้านแล้วเหรอ
ปิดร้านแล้วมันไม่มีอะไรน่าซื้อเลยอ่ะไม่มีของ bundle ด้วย
อ๋อ
ทิวลิปก็ มัวแต่ ตัดสินใจอยู่แม่งไม่ทันเลย
ทิวลิปไปซื้อบ้านลุงปลูกก็ได้
ฮะลุงใครนะ
น่ะลุงที่อยู่หน้าบ้านเราอ่ะบ้านแอบิเกลน่ะ
อ๋อ
อืม แต่ไม่เห็นมีทิวลิปเลย
มีทิวลิป2อันสีชมพูมั้ง
มาบมาบ มันเป็นเมล็ดนะเราต้องไปรดน้ำเองฮะ ปั๊บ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 มาละ นี่ energy ผมไม่หมดเลยนะครับมัวแต่เผาแร่เนี่ย
เนี่ยอะไรวะเนี่ย
ต้นไม้หายไปไหนหมดวะลุงว่า
ฮะ
เดี๋ยวไปดูของที่คราฟได้ก่อนครับ basic ถ้าเราไอที่มัน ไอผงชุ่มน้ำนี่ใส่พร้อมกับปุ๋ยได้ปะ
ผงฮะผงอะไรนะ
เนี่ยผง basic resting soil เนี่ยเออ
ก็ใส่ไปเลยแล้วก็รดน้ำแล้วมันก็จะน้ำมันก็จะขังไว้
มันสามารถ ได้กี่วัน
คืนหนึ่ง
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคนะเผาอันสุดท้ายนะฮะ ทำสปริงเกอร์ได้3 อันนั้นเนี่ย
มืดจังวะ
โอเคประมาณนั้นแหละนะ เดี๋ยวของเก็บก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป บ้านลุงนะฮะ
ปักทอสครับปักทอสเดี๋ยวคนตกน้ำครับ
อ่ะไปลุงนอนกันเลยดีกว่า ดูพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ดิ วันนี้เราวิญญาณ จะเป็นอริตัวการชะตาชีวิตของคุณแล้วฮะ
เอาแล้ว
พยากรณ์อากาศ ท้องฟ้าแจ่มใสมีละออง เกสรมากมายโอเคปะ นอนละ
นอน
อุ้ย level up ด้วย ดูพยากรณ์อากาศก่อนครับผมเช้านี้ครับ มีแดดออกทั้งวันแจ่มใสมากเลยพยากรณ์อากาศ
โอ้
วิญญาณจะตามรังควานคุณโอ้โหโชคไม่ค่อยดี วันนี้โชคไม่ดีอะลง
เหรอ
ว้าวมีละอองเกสร ในนี่ใช่ไหม
อ้าว นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
นี่อะไรเนี่ย
เราขายหมวกเข้าใจตรงกันเนาะ มาที่บ้านร้างเก่าเราเอาเงินมาด้วยล่ะ เฮ้ยร้านขายหมวกเปิดแล้วลง
มาแล้วเหรอ
ใช่ สวัสดีไซเบอร์ แม่ได้ยินข่าวจากลูกมาตั้งนานแล้วว่าโอ้ครับแม่ที่เอาตังค์ไปให้500นะฮะ เย็ดแค่ ไหนแม่ลงก๊อฟส่งมาให้ไหม
ส่ง
เดี๋ยวไปซื้อทิวลิปมาปลูกแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับ
หึโรบินมันให้ทำอะไรอ่ะไปที่ร้านมันแล้วก็เอาหิน75ก้อนและเงินอีก1,000
นี่ครับ ผมไม่ได้ quest นั้นน่ะ75ก้อนแล้วเงินอีก1,000ทำคอปปะ
อ๋อสร้างบ่อเก็บน้ำ
โอ้ไม่เอาอ่ะนะฮะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเสียตังค์ฟรีฮะ
เปลือง
เปลืองฮะ โอเค
ไปไหนเนี่ย
ไปซื้อดอกทิวลิปกันเฮ้ยกระต่ายกระต่ายลง
ไหนวะ
วิ่งไปนู่นแล้ว
ไม่เห็นเลย
โอ้โห มันหนีไปไหนไม่รู้แล้ว
เอ๊ะ ไปซื้อทิวลิปใช่ไหมเดี๋ยวนี้ลงไป ดูหมวกดิ
ได้เลยได้เลย ตึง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  ไปดูนี่ก่อนครับวันนี้เป็นวันเกิดเชนนะครับผม
เชน
ถ้าเจอเชนแล้วก็บอกกันด้วยนะ
ในวอร์คราฟ3ใช่ไหม
ใช่ครับผมทุย
<laughs>
วันนี้มี Help Wanted นะครับผมล่าสลามนะฮะ
ลง
โอเค ต้องการทิวลิปสีอะไรมั้งนะ
สีส้มสีชมพู
มีเคด้วยนะครับผมคะน้าฮะ ซื้อคะน้าซื้อดอกแจ๊สมาด้วยครับ
เฮ้ยไอหัวหอมเนี่ยถ้าเราปล่อยมันหลายๆวันเราไม่มาเก็บเลยเนี่ย มันจะขึ้นเยอะๆไหมหรือว่า
ไม่อ่ะ
หายไป
แต่ละวันขึ้นไม่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อก็คือหมดวันหนึ่งก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ขึ้นมาใหม่
ใช่ฮะใช่ โอเค
นี่ไงร้านหมวก
ก็จะประมาณนั้นฮะ
โอ้มีหมวกอันเดียวเองอะ หมวกแก๊ปใบเก่าๆปีกหมวกย่นๆ
โอ้โห
1,000 บาท
เฮ้ยผมเจอร้านจาโจ้โคล่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปแวะดูดิว่าเขามีอะไรขายมั่งนะฮะร้านนี้ขายแพงแน่นอนฮะ โอ้โหครับเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ้าว
โอ้ขายแพงกว่าจริงๆด้วยนะฮะ แล้วไม่ต่างกับร้านปกติด้วยนะฮะผม
แสดงว่ามันเป็นคู่แข่งกับปีแอร์ดิ
ใช่ฮะ ไป
เฮ้ย
แล้วเขาคือแบบถ้าร้านนี้มันอยู่ใกล้ก็ว่ากันไปนะร้านนี้มันอยู่ไกลไงไกลกว่าปีแอร์ไงครับ
ใจดิ
นะ เฮ้ย นายกเทศมนตรีนี่ว่า จีบไว้เยอะๆเราจะได้มีเส้นสายกับเขา
อ๋อจะได้ทำ2 วิได้
อัปเกรดเดี๋ยวเขาเปิดอันนี้ก่อนฮะแป๊ะได้เคมาอันหนึ่งฮะ โอ้ได้ของมา donate อันหนึ่งฮะ โอ้โห
เอ๊ะวิสาดมันชอบอะไรวะ
วิสาดไม่รู้นะ
ไหนถามทักไปถามแบบวิสาดเฟิร์สชอบอะไร
<laughs>
<laughs>
นอนอยู่หลังบ้านนั่นแหละไปหาดูดิ
อ๋อ โอ้ วิสาดเฟิร์สชอบ ขากระต่ายครับเอาไปทำอะไรวะ
โอ้โห อ่ะผมเปิดโอ้ได้ของ
น้ำผึ้ง
donate มาเยอะเลยนะฮะ หลังจากที่ผมไปลงดันอยู่นานนะครับผมได้เวลาเปิดของฮะ
โอ้
Earth Crystal ฮะ
แม่งชอบแต่ของแพงว่ะเอิร์ธคิตตันอย่างเงี้ย ไปละ
โอ้ อัปเกรดนี่เลยครับ ต้องการ copper bar ไม่กดไม่ได้ปะอ๋อ inventory full
เออ ไปอัพกระเป๋าก่อนก็ได้มั้ง
ฮะ
ไปอัพกระเป๋าก่อนไหมล่ะ
เดี๋ยวของ donate ก่อนฮะ โอ้ตอนนี้ผมลงแร่ลงไอ้นั่นมาน่ะได้ของ donate มาเพียบเลยนะฮะนี่ครับ ใส่เข้าไปนะฮะผม แล้วก็นี่ฮะ
อะไรอ่ะ
นี่ฮะ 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 นี่ฮะ
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
โคตรเยอะ <laughs> โอเคกดโอเคเลยครับ
เอาของมาด้วย
มา ได้ melon seed นะครับผมเอาไว้ปลูกในฤดูร้อนนะฮะแล้วก็ dump block โอเคแค่นี้ฮะ
ดำบล็อก
ดำนี่ดำนี่ดูดำดาดำนี่ดำนี่ดูดำบล็อก โอเค อัปเกรดอุปกรณ์ครับผม copper pickaxe นะฮะ Thank you very much so much
ทำไมต้องแทงวะ
ให้เราอัพกระเป๋าก่อนเลยเหรอ
อัพไปเลยยังไงก็ต้องอัพอยู่แล้วมันจะได้ไม่ไอ้นี่จะได้เก็บของเยอะๆยิ่งกระเป๋าเยอะนี่ยิ่งฟาร์มง่ายขึ้น
ห่วงก็ได้นะ ไหนๆก็มีตังค์ละนะฮะ
เออ
แต่ว่าเราไม่ปลูกผักแล้วไหมรอหน้าหนาวทีเดียวเลยใช่ไหม
ชิบหายจะบ้าเหรอ
ถ้าเราปลูกตอนนี้อาจจะตายในหน้าหนาวตอนที่ผ่านมาเลยนะแต่วันนี้มันเกิดเชนเจอละเจอเชนละ
เพราะว่า อ๋อมันในนี่ใช่ไหมมันวันมันจะหมดแล้วนี่
ใช่ฮะ ผมเจอเชนละอยู่ที่บ้านปีแอร์เนี่ย
ระวังมัน last shot นะฮะ
เอาละครับผมนะอัปเกรดนะฮะ ซื้อไปเลย
เต็มยังเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวต่อไปให้ลุงวับอัพแล้วกันนะ
2,100 บาท
อีก 8,000 แป๊บเดียวเองนะผมซื้อเมล็ดพันธุ์อะไรไว้หมดแล้วนะครับผม
โยนแซลมอนเบอร์รี่เข้าไป
เอาไว้ให้ลุงให้ลุงกระยาจกดิอยู่ในป่านะ
โอ
ลุงกระยาจกฉลาด
้ เออเอาไปให้มันดีกว่าเอ้ยมันยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่แล เมลอนปลูกในฤดูนี้ไม่ได้นะครับผม
ปลูกฤดูนี้กันไม่ขึ้นดิ
หืม
ปลูกฤดูนี้ก็ไม่ขึ้นใช่ไหม
ทิวลิป ทิวลิปปลูกฤดูใบไม้ผลิอ่ะลุง
อ้าวมันก็ฤดูนี้นี่
อ๋อนี่เราฤดูใบไม้ผลิเหรอ
พี่ร่วงเราเพิ่งเล่นไม่ใช่เหรอ เพิ่งเล่นมันก็ต้องเป็น
เออฤดูแรกคือฤดูอะไรวะ
พี่ไง พี่แล้วก็มา ร้อน ใช่ป่าวะ
เปิดฤดูโอ้แสดงว่าสตรอเบอรี่นี่ปลูกไม่ได้ละ เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับ
พี่ร้อนร่วง พี่ร้อนร่วงหนาว
อืม
อะไรมันชึบ
งั้นก็ปลูกฤดูเนี้ยใช่ไหม
อะไรมันชึบไป
ผมเข้าใจผิดลูกงี้เอาสตรอเบอรี่มาปลูกตั้งแต่แรกก็ดีนะฮะ
เออ
เราจะวางนี้ไว้หน้าบ้านลุงบ๊อบนะฮะ เอาไว้ดักทางนะ
ฉันไม่ต้องจำเป็นต้องมีเพื่อนใหม่หรอกนะ
ยิงก็
ทำไมลุงหยิ่งจังวะ
โอเคเรียบร้อยนะฮะ เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้นี่เรายังไม่ได้ลงดันเลยอุ้ยดาบเหล็กของเรานี่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ลงนะเรารับ quest อันนั้นมายังไม่ได้ทำเลยครับ
อันไหนครับ
ไม่มี pickaxe ด้วยชิปหาย
เอาไปทำอะไร
หืม
เอาไปทำอะไร
เอาก็เอาไปลงดันไง
ไม่แล้ว pickaxe หายไปไหนอะเอาไปทำอะไร
เอาไปอัปเกรดไง
โอ้
ที่เราเผาแร่กันเมื่อวานอ่ะ เออเมื่อวานเราเผาไปเผาแร่ไงขุดแร่เองอัปเกรดเองไง
อ้าว
หา sap ก่อนครับ วับ
กินสลามนี่มันจะอยู่ชั้นไหน
ฮะ
กินสลามนี่อยู่
อิสลามเหรออิสลามอยู่ภาคใต้ครับ
นั่นอิสลาม
อ้าวก็ฟังผิดเหรอ
กินสลามเฟ้ย
กินสลามอยู่ตั้งแต่ชั้นแรกเลยนี่
ชั้นแรก ไม่เห็นมีเลย
ที่บ้านไม่มีต้นไม้นะฮะลุงว่า ตัดหมดแล้วนะครับผมก็เลยมาตัดนอกบ้านแม่งเลยฮะ ผมไม่เจอแซลมอนเบอร์รี่แล้วว่ะ
ไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ
เออ รู้ว่าแม่งตัดหมดแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
อืมใช่ ปกติไปทางไหนก็ต้องเจอแซลมอนเบอร์รี่เนี่ย
ไม่ใช่แล้วจำผิดแล้ว
ตอนนี้ผมเก็บ sap นะฮะผมก็มาทำปุ๋ยนะฮะ
อ้าว นะ
สำคัญมากการทำปุ๋ยต้องเก็บ sap ทำไมเราตัดต้นไม้ข้างล่างแล้วข้างบนมันร่วงมาลง
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเป็นไมค์ครับเราตัดข้างบนเนี่ยข้างบนจะต้องลอยนะ
ถุย มันคน
เชื่อเราดิ
ละเกม
เชื่อเราดิ
เอ้า
เราตัดประจำนะ
ไม่เห็นเจอสักทีเลย
ตุ้มตกน้ำ ตัวนี้เขาน่าจะตัดไม่ได้ครับตกน้ำแน่นอนฮะ เดี๋ยวเราไปตัดข้างบนแล้วกันครับ
ปึ๊บปับปึ๊บปับ
พยายามตัดกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนนะฮะ โอ้โหคราวนี้น่าจะหมดละ จะตัดไม้ให้เฮี้ยนหมู่บ้านเลยนะฮะ เขาไม่รู้หรอกว่าใครมาตัดแถวๆนี้ฮะ
เฮ้ย 4 ทุ่มแล้วกลับ
ยังตัดไม้อยู่ ทำลายหมู่บ้าน
แล้วโว้ย
เราไปแอบตัดตอนกลางคืนคราวนี้ไม่มีใครรู้ว่าเราไปตัดหรอกนะเข้ามาในหมู่บ้านไม่มีต้นไม้สักต้น เหลือตอก็ยังไม่เหลือ คนในหมู่บ้านก็ไม่รู้ด้วยว่าเราแอบมาตัดตอนกลางคืน
โอ้โคตรโจรอะ
<laughs>
อ้าว cutscene อะไรเนี่ย
คาซินลุงป่ะ
นี่ไง cutscene ลุ
ลุงขโมยของป่ะ
งขโมยถังขยะ เอาแล้วมีคนเห็น
และคูณป่ะและคูณป่ะ
จอร์จเห็นครับ เอาไซเบอร์กดข้ามเหรอ
ไม่ของผม อะไรนะเจอ cutscene นั้นไปแล้วครับลุงว้อบมาเจอทีหลังนะฮะ
อ๋อ
ลุงว้อบเพิ่งออกมาจากผจญภัยตอนกลางคืนไง
อ๋อ
ต้องมีค่าหรือว่าอะไรนะค่า อะไรสักอย่างหนึ่งกับลุงส่วนหนึ่งเราถึงจะเจอ cutscene นั้นฮะ ซึ่งผมถึงตั้งนานแล้วฮะ
ถุย
มาบ
เฮ้ยมันเท่าไหร่แล้ว
เจอละ เดี๋ยวเขารู้ เหลือเวลาอีกหน่อยนึง เลทแล้ว
จริงดิ กดออกแม่งเลย
ถึงบ้านแล้วมันให้เวลาถึงตี 2แล้วมั้ง
แม่งคุยบ้าอะไรกันนานใช่ไหม แล้ววิ่งก็ช้าด้วยนะ
Getting late แล้ว ผมนอนแล้วแม่ ต้อง skip อ่ะไม่งั้นไม่ทันนะผมเพราะว่าเล่นการเล่น multiplayer เวลาไม่ได้หยุดนะฮะ
เออ เหลือแมปหนึ่ง วิ่งสิวิ่ง
เอาละ
วิ่งแล้ววิ่ง
ครับผมนะฮะ ตอนนี้นะเราก็จะ บอกได้คนเดียวว่าลุงว้อบจะต้องทันหรือไม่ เราติดตามชมใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ผมเซเบอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
พอดี